สนับสนุนรายการโดย World Pro Travel โรงแรม Hop Inn ถึงเวลาที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชมมรดกโลกที่สวยงามแล้วล่ะครับ ซึ่งที่นี่ต้องบอกว่าเป็นสถานที่พำนักของนักบวชที่นักท่องเที่ยวหลายต่อหลายคนเปรียบเปยว่าเป็นสำนักสงฆ์ที่ลอยอยู่บนฟ้า ซึ่งการเดินทางของเราเดินทางออกจากกรุงเอเธนใช้เวลาเดินทางประมาณ 4 ชั่วโมง ระยะทางประมาณ 355 กิโลเมตร ก็จะถึงแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
โหพี่ป๊อกกว่าจะหาตัวพี่เจอเนี่ยไปไหนมา
โอ้สัตว์ไปซื้อตั๋วให้เต๋าคนยาวต่อคิวเยอะมาก
โอ้โหแต่ที่นี่ก็คนเยอะจริงนะแล้วเราอยู่ที่ไหนกันนะพี่โบสถ์อะไรเนี่ย
ใช่ ตอนนี้เราอยู่โบสถ์เซนต์สตีเฟน
เซนต์สตีเฟน
ใช่ เป็นหนึ่งในโบสถ์ที่ยังหลงเหลืออยู่นะฮะ เมื่อก่อนมีทั้งหมด 24 โบสถ์ที่อยู่บนยอดเขานี้
แล้วตอนนี้เหลือกี่โบสถ์ครับพี่
ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 6 โบสถ์เท่านั้นเอง
เฮ้ย 6โบสถ์เองเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วแต่ละที่เนี่ยอายุอาณาเนี่ยมันเท่าไหร่ครับพี่
อย่างโบสถ์เนี้ยโบสถ์เซนต์สตีเฟน
ครับผม
บูชากับนักบุญเซนต์สตีเฟนมีอายุประมาณ 700 ปีแล้ว
เฮ้ย700 ปีแล้วเหรอ
ใช่
ท่านผู้ชมครับผมดูจากสถานที่รอบๆเนี่ยเหมือนเพิ่งสร้างใหม่เลยไม่เหมือนกับว่าอยู่มานาน700 ปีแล้วนะเหมือนแบบเขา renovate ตลอดเวลาหรือเปล่า
เขามีการบูรณะใหม่ขึ้นมา
อ๋อ
แต่ตอนแรกเนี่ยเขาเป็นที่สำหรับสำนักสงฆ์ให้พระสงฆ์อยู่อาศัย
แล้วตอนนี้ใครอยู่ครับพี่
แต่ปัจจุบันนี้เปลี่ยนเป็นสำนักชีมาแล้ว
ก็จะมีแม่ชี
ใช่
ที่สำคัญพี่บริเวณข้างหน้าเนี่ยด้านหน้าเนี่ย เป็นพื้นที่แบบเป็นวิวสวยๆเลยเป็นภูเขาข้างหน้าแล้วก็เป็นพื้นที่ราบเลย นะพี่
เนี่ยที่เราเห็นไหม
ตามมาตามมาท่านผู้ชมตามมา เนี่ย
ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นที่ราบ ทัสซีรี
ทัสเซอรี่
ที่ราบทัสซีรีนะที่เราเห็นอยู่นะครับ
เนี่ยพี่
ตรงบริเวณเนี้ยเต๋าเห็นไหมตรงนี้เคยเป็นสมรภูมิรบมาก่อนด้วย
อ๋อ
สมัยสงครามระหว่างเปอร์เซียกับ
โอ้โห
ทหารกรีกที่เรียกว่าสปาร์ตา
เฮ้ยผมรู้จักเรื่องนี้
เคยเห็นไหมสปาร์ตา300
300ที่ใส่แต่กางเกงในสีแดงอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่
แล้วนักรบเขาหัวหน้าเขาชื่ออะไรนะที่ลีโอไนดัส
ใช่เรียวไนดัสเนี่ยเป็นคนที่นำทหารแล้วก็มาพ่ายแพ้ที่นี่ตาย300คน
แต่ว่าเขาสร้างชื่อเสียงให้มากนะใช่ไหมพี่
ใช่งั้นที่มาที่ไปของเรื่องหนัง300อ่ะมาจากที่นี่เลยที่ราบแห่งนี้
อ๋อ
ใช่แล้วเห็นหินลูกนั้นไหมเนี่ยตรงบริเวณนี้เป็นหินที่เมื่อกี้เราเคยคุยกันแล้วว่าเป็นหินที่มันลอยอยู่บนฟ้า
ครับ เมเทโอ
นะฮะ เมทิโอรานั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำนักสงฆ์แห่งนี้นะข้างในนี้ห้ามถ่ายรูป
เมเทโอนะฮะเมเทโอ เฮ้ย จริงเหรอพี่
เสียดายมากเลย
โหแต่ว่าเนี่ยดูบรรยากาศโดยรอบนะครับท่านผู้ชม แค่ข้างนอกเนี่ยก็สวยงามอยู่แล้ว
ใช่
ผมยังจินตนาการไม่ออกเลยนะฮะว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วโบสถ์ที่เขาว่ากันเนี่ยจากเป็นสำนักสงฆ์ใช่ไหมฮะนี้เป็น
เป็นสำนักชีไปแล้ว
สำนักชีไปแล้วจะเป็นยังไง
และที่นี่ต้องบอกเลยว่าเขาสร้างด้วยความศรัทธาจริงๆนะ ชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ยคนที่มานะนั่งปฏิบัติธรรมเพื่อปลีกวิเวกเนี่ยนะสร้างโบสถ์แห่งนี้ขึ้นมาด้วยความศรัทธาด้วยความที่มันอยู่ที่สูงเมื่อก่อนไม่มีเฮลิคอปเตอร์เต่าคิดดูจะขึ้นมาสร้างเนี่ยสร้างยังไง
อืม มันสูงมากเลยนะครับผม
ใช่เพราะฉะนั้นเขาใช้ตาข่าย
ตะข่ายยังไงพี่
ขึ้นมาในการสร้างแล้วก็ใช้การชักลอก
คือวางตะข่ายไว้แล้วก็ปีนขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วก็ชักลอกขึ้นมา
ใช่
เฮ้ยคน
ชักลอกเวลาส่งวัตถุสิ่งของต่างๆเหมือนกระทั่งคนเนี่ยนะใช้วิธีชักลอกเอาพระสงฆ์เนี่ยนั่งอยู่ในตะกร้า
เหมือนชักของขึ้นมาเนี่ยนะ
ใช่
เหมือนเป็นลิฟ
ถูกต้อง
ต์สมัยก่อน
สมัยก่อนเนี่ยแล้วก็มาตอนนี้มาบูรณะใหม่สร้างสะพานอะไรให้เรียบร้อยเนี่ยในปี
โอ้โห
1921 นะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยดีกว่า
ได้ครับผมแต่ว่าต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าเราไม่สามารถถ่ายได้ถ่ายทำได้แล้วก็ถ่ายรูปได้เดี๋ยวผมกับพี่ป๊อกกี้เนี่ยจะเข้าไปสำรวจข้างในแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าบรรยากาศให้ฟังกัน
นะแล้วมา ใช่ครับ
ไปตามไปทางนี้กันเลย
ไปดีกว่า นี่เป็นน้ำที่ไหลมาจากบนเขานะ
อันนี้กินได้ไหมกินได้ไหม
กินได้นี่ไงลองดู ไหม
พี่กินเลย โอเคไหมสดชื่นไหม
สดชื่นอืม อืม
อืม
อืม อืมอืมอืม
นี่ไงทางเข้าโบสถ์นะครับ
จุดเทียนสักการะบูชาสะอาดไหม
เขา
นิดหน่อย
ได้พี่ไป
ไป
โอ้
โอ้โหภาพแม่งทำแบบอลังการมากเลย
ยอมเลยพี่ ท่านผู้ชมครับเราได้เข้าไปดูแล้วนะฮะว่าภายในโบสถ์เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าผมมีข้อสงสัยในความ
ใช่
ที่มันแตกต่างกันมาก ภายในโบสถ์ทั้งภาพวาดทั้งอุปกรณ์ข้างในเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย
ต่างกับที่ยุโรปที่เต๋าเคยไปไหมเพราะที่นี่ไม่ใช่โบสถ์โรมันคาทอลิกแต่เป็นคริสต์ที่เรียกว่าคริสต์นิกายกรีกออร์โธดอกซ์
ใช่ ใช่ครับ ก็คือเป็นคริสต์เหมือนกัน
เป็นคริสต์เหมือนกันแต่ว่านิกายต่างกัน
อ๋อมันก็เลยไม่เหมือนกัน
ถูกต้องและโบสถ์แห่งนี้ที่เรามาเนี่ยบูชาให้กับนักบุญเขาเรียกว่าเซนต์สตีเฟน
ครับผมก็คือชื่อโบสถ์
นะชื่อโบสถ์เซนต์สตีเฟนโบสถ์ออร์โธดอกซ์เนี่ยคนสมัยก่อนจะไม่รู้ว่าชื่อโบสถ์อะไรแต่เมื่อพอเดินเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะเห็นรูปภาพที่อยู่ทางขวามือเนี่ยเขาจะเห็นว่าเป็นนักบุญเขาจะทราบเลยว่านักบุญเนี่ยเป็นนักบุญอะไรแล้วก็เป็นชื่อของโบสถ์
อ๋อถ้ามีชื่อใต้ภาพชื่อสมมติว่าโบสถ์นี้ชื่อเซนต์ออร์โธดอก
ใช่
ก็คือชื่อโบสถ์ก็จะเป็นชื่อนั้นเลย
ถูกต้อง
อ๋อ
นะแล้วเต๋าเห็นไหมว่าภาพข้างในเนี่ยมันสวยงามมาก
สีสดมากครับอยากจะถามว่าภาพเนี่ยวาดมากี่ร้อยปีแล้ว
บางคนเนี่ยนึกว่าสร้างมาในประมาณ 10-20 ปีแต่จริงๆไม่ใช่โบสถ์นี่ประมาณเกือบ500 กว่าปีแล้ว
500 กว่าปี
แต่ว่าศิลปะที่เขาใช้ภาพวาดตรงกำแพงตรงที่เราเห็นเนี่ยเป็นศิลปะที่เรียกว่าเฟรสโก
เฟรสโก
เป็นเฟรสโก
เฟรสโกนี่คือยังไงฮะ
เป็นภาพปูนเปียก
สีมันก็เลยสด
ใช่แล้วก็สมมุติถ้าเขาวาดผิดปุ๊บเนี่ยเขาต้อง
ว้าว
ทุบ
ทุบใหม่
ทำลายกำแพงใหม่หมดเลยแล้วก็วาดใหม่เพราะฉะนั้นมันจะยากมากนะท่านผู้ชม
แต่ว่าก็น่าเสียดายนะครับที่ ท่านผู้ชมไม่ได้เห็นกับเรานะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมในประเทศกรีซเนี่ยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆงามอีกใช่ไหมพี่
ใช่เรามีอีกหลายที่ที่ท่านผู้ชมต้องติดตามไปแต่ว่าเต๋าอาจจะต้องไปคนเดียว
ครับผม เพราะว่า
เพราะพี่อาจจะต้องไปบวชที่นี่แล้วคราวนี้
โอ้ยจะบวชเหรอ
บวชชีเพราะหนีรัก
โอ้ยยังมีหยอดมุกไป
ไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
เดี๋ยวไป โอเคครับผม
ไปเข้าใจนี่
ใบนี้ยังมีอะไร ให้ออกไปค้นให้พาคุณไปได้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่
พิเศษสุดๆ เฉพาะแฟนรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก จัดโปรแกรมท่องเที่ยวสุดพิเศษแบบ VIP 8 วัน 5 คืนที่จะพาคุณไปตามรอยรายการยังดินแดนแห่งเทพเจ้า และแหล่งกำเนิดอารยธรรมโลกที่ประเทศกรีซ เริ่มต้นด้วยพาคุณไปยังกรุงเอเธน เมืองหลวงที่เป็นดินแดนแห่งอารยธรรมเก่าแก่กว่า 3,000 ปี เพื่อพาคุณไปชมอะโครโปลิส ป้อมปราการที่เป็นแหล่งหลบภัยอย่างเป็นทางการของนครเอเธน ต่อด้วยพาไปวิหารพาเทนอน วิหารที่ถูกสร้างขึ้นเพื่ออุทิศแด่เทพีอาธีนา และพาคุณไปชมมหาวิหารเดลฟี แหล่งอารยธรรมกรีกโบราณ ต่อด้วยพาคุณไปชมมรดกโลกเมทิโอรา ที่เป็นสถานที่พำนักของนักบวช สร้างอยู่บนเนินเขาหินใหญ่สูงสง่า จากนั้นพาคุณไปยังเกาะซานโตรินีที่เปรียบเป็นสวรรค์บนดิน ที่บรรดาคู่รักต่างโหวตให้เป็นสถานที่ที่โรแมนติกที่อยากไปที่สุด และพาคุณไปต่อที่หมู่บ้านเอีย หมู่บ้านที่ได้ชื่อว่ามีจุดชมวิวที่สวยที่สุดในเกาะซานโตรินี และปิดท้ายด้วยปาร์ตี้ที่สนุกสนานและประทับใจกับ Greek Night Party ด้วยการแต่งกายแบบชาวกรีกและรับประทานอาหารสุดหรู กับชาวท้องถิ่นที่มาต้อนรับท่านดุจญาติมิตร และตอกย้ำความเป็น VIP ของคุณ ด้วยการพักโรงแรมแกรนด์เบเทจโรงแรม 5 ดาวที่มีแต่เหล่าเซเลบริตี้มาพักทั้งหมดนี้กับราคา 152,000 บาท แต่พิเศษสุดๆ เราจัดให้คุณไปเที่ยวแบบสบายๆ เพียง 95,500 บาท ย้ำอีกที 95,500 บาท สงวนสิทธิ์เฉพาะ 30 ท่านแรก เดินทางวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ถึง 17 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น เพียงคุณโทรเข้ามาหลังรายการจบจนถึงเวลา 22 นาฬิกา และวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ได้ที่เบอร์ 095 252 8078 095 252 8078 แพ็กเกจทัวร์ราคาพิเศษแบบนี้ มีให้เฉพาะแฟนรายการเที่ยวสุดโลกเท่านั้น ช้าอด หมดนะครับ
เราอยู่ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติครับ และที่นี่เป็นไฮไลท์เพราะว่ามีพิพิธภัณฑ์เห็ด
เฮ้ยตัวนี่เหม็นมาก
นี่แล้วเขาบอกว่าที่นี่นะมีเห็ดที่อันตรายที่สุด Phariodes เป็นเห็ด
Phariodes America
ใช่ จับได้อะไรได้แต่กินไปปุ๊บเนี่ยมันมีสารพิษมหาศาลตายทันที
แล้วก็เป็นเห็ดที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกนะครับผมอยู่ที่นี่
ใช่
The First